ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TalayBoi นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง ฟินนะครับ นี่ฟิน ฟินคืออะไรนะครับ เลือกยังไง แล้วก็มันมีประโยชน์ยังไง วันนี้ผมก็จะมาพูดในมุมมองของมือใหม่เนาะ เวลาเราเพิ่งเข้ามาในวงการเซิร์ฟเนี่ย หรือว่า เราต้องการที่จะซื้อ surfboard อันหนึ่งเนี่ยเราจะเลือกฟินยังไง แล้วฟินมันคืออะไร ผมบอกก่อนก็คือฟินอ่ะมันทำหน้าที่เหมือน หางเสือนะครับ ที่ช่วยในการเลี้ยวของกระดานโต้คลื่น ทีเนี้ยเราความสำคัญในการเลือกฟินให้เหมาะสมกับเราเนี่ย เรานึกถึงเวลาสมมุติเราเป็นรถ Formula 1 ใช่ไหมเราต้องการความเร็ว แล้วก็ต้องการ control เวลาเลี้ยวนะครับ ไม่ให้มันหลุดโค้ง แต่ว่าถ้าคุณเอายางล้อรถของรถ drift มาใส่ Formula 1 เนี่ย มันก็จะแหกโค้งถูกไหมหรือว่าถ้าคุณเอายางล้อรถของ Formula 1 ที่มี control เยอะๆไปใส่รถ drift นะ มันก็จะ drift ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นความสำคัญของการเลือกฟิน เสร็จแล้วเวลามือใหม่เขาซื้อบอร์ดมานะครับ มันก็จะได้เป็น longboard เนาะ ทีนี้ longboard นะส่วนใหญ่ที่เขามีฟินมาให้เลยนะ ก็คือเป็น single fin แล้วก็เป็น1บวก2ก็คือฟินใหญ่ตรงกลาง 1 อัน แล้วก็ฟินด้านข้าง 2 อัน เสร็จแล้วทีเนี้ยมันแตกต่างกันยังไง ฟินตรงกลางนะครับ ฟินอันใหญ่ตรงกลางมีหน้าที่ในการ ควบคุมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็เพิ่มความมั่นคงให้กับบอร์ด ยิ่งมันสูงมากเนี่ยมันบอร์ดก็จะมั่นคงยิ่งขึ้น สมมติว่าอันนี้คือ surfboard ใช่ไหมเวลาคุณไปคุณก็จะใช้ฟินตรงกลางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บมันก็ค่อนข้างที่จะมั่นคง แล้วก็เหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับ หรือไม่ก็คนที่ต้องการเดินไปเดินมาบน surfboard เนี่ยก็จะแนะนำเป็น single fin ไปเลยสำหรับมือใหม่ เสร็จแล้วฟินข้างที่ให้มาอีก 2 อันเนี่ย ฟินข้างที่อยู่ด้านนอกของ surfboard นะเนาะ มันมีหน้าที่ในการยึดเกาะคลื่นนะครับ จากที่คุณเลี้ยวแบบนี้แบบนี้ พอคุณมีฟินข้างคุณสามารถเลี้ยวแบบนี้ได้ก็คือฟืบ แล้วก็ฟืบนะครับ มันก็จะเอียงเยอะหน่อยนะครับ มันก็จะสาดน้ำสาดน้ำอ่ะเออเท่ๆ มันเหมือนกับเวลาคุณเล่นเซิร์ฟสเก็ตอ่ะคุณก็ต้องเอียงไปเอียงมาฟินข้างมันทำให้อย่างนั้น แต่ว่า beginner ที่เขาเริ่มเล่นเนี่ย มันยังไม่จำเป็นต้อง craft ไปบนคลื่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ คุณแค่เลี้ยวให้ได้ แล้วก็ control ตัวเองให้ได้ อันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ใช้เวลาค่อนข้างนานในการฝึก เพราะฉะนั้นอ่ะ มือใหม่นะครับที่เพิ่งได้บอร์ดมาหรือว่ายังไม่ซื้อบอร์ดเนี่ยก็ให้ใส่ single fin ไปก่อน หรือว่าถ้าซื้อแบบ1บวก2มาก็ถอดฟินข้างออกก่อนดีกว่า ทีนี้เรื่องความสูงความกว้างอะไรเนี่ยผมก็จะไม่ลงละเอียดลึกมาก เพราะว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับ คุณไปปรึกษา surf shop หรือว่าคุณครูที่สอนเซิร์ฟของคุณดีกว่า แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากแนะนำ ให้ทุกคนเลยก็คือ อย่าใช้ฟินพลาสติก อันนี้ก็คือฟินพลาสติกนะครับ มันก็จะโค้งงอได้ค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรง อันนี้คือเป็นค่าโง่ของผมเลย ก็คือผมซื้อมา 500 บาทนะฮะ เอาไปเล่นคลื่นที่ภูเก็ต ปรากฏว่าคลื่นเนี่ยมันใหญ่เกิน แล้วก็มันแรงเกินด้วย บอร์ดฟินเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหว มันก็เลยไปกดบอร์ดทำให้บอร์ดผมเนี่ยแตก ค่าซ่อมแผนหนึ่งก็ 300 บาท ผมใส่ไป 3 ฟิน รวมทั้งหมดก็ 900 บวกค่าฟินก็เป็น 1,400 นั่นคือค่าโง่ล้วนๆในการใช้ฟินพลาสติก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อฟิน นอกจากเลือกให้เหมาะกับเราแล้วนะครับ ก็ซื้อให้มันแพงแบบเป็นวัสดุดีไปเลย อาจจะไม่ต้องแพงก็ได้นะครับ แต่ก็ให้มันแข็งแรงอ่ะ อันนี้ก็เป็นไฟเบอร์กลาสเนาะ ก็จะแข็งแรงมากนะครับ ก็ซื้อแบบนี้ไปเลยดีกว่า มันก็จะได้ประหยัดเงินในระยะยาวเนาะ แล้วมันก็แบบเราซื้อทีเดียวจบอะดีกว่าต้องมาซื้อซ่อมๆอะก็ซื้อเป็นไฟเบอร์กลาสไปเลยดีกว่า ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า วันนี้ผมก็ขอพักเรื่องฟินไว้แค่นี้ก่อนละกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม